มาปรึกษาหมอนะครับ เรื่องใต้ตาดูไม่ได้นอนดูง่วง ทุกคนที่แบบเห็นก็จะมองว่ายังไม่ตื่นหรออะไรเงี้ย สวัสดีครับ ชื่อศนันพัฒน์นามโศภิษฐ์นะครับ เป็นหนุ่ม Take Guy Out นะครับ หมอว่าควรทำ หมายถึง มาปรึกษาหมอนะครับ เรื่องเหนียงกรอบหน้าใต้ตาดูไม่ได้นอนดูง่วง ทุกคนที่แบบเห็นก็จะมองว่ายังไม่ตื่นหรออะไรดูเหนื่อยเพราะเราเป็นภูมิแพ้ด้วย ใต้ตาดำหนึ่งแล้วก็แบบเหมือนร่องลึก อยากให้มันดูตื้นขึ้น ดูแบบนอนได้นอนมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับ อยากทำเลยอ่ะ
ได้ครับก็แต่ว่าเดี๋ยวผมแก้ตรงนี้ก่อน
ไว้วางใจหมอให้มาดูแล เพราะว่าเพื่อนหลาย ๆ คนก็เพิ่งมาฉีดไปก็ดูแล้วเห็นผล
สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่คุณเกรซนะครับ คุณเกรซก็ปรึกษาผมในเรื่องของปัญหาบริเวณรอบดวงตานะครับ กังวลในเรื่องของมีคนทักคุณเกรซว่าเหมือนพักผ่อนไม่เพียงพอใช่ไหมฮะ
ใช่
เกิดจากในเรื่องของโครงสร้างบริเวณหน้าแก้มที่มีการยุบตัวลงกับไขมันชั้นลึกที่หายไป นะทำให้การ support ใต้ตาไม่ดีและเกิดเงาบริเวณนี้ขึ้นมานะครับ นอกจากนี้ยังมีโครงสร้างส่วนอื่นๆด้านนอกอย่างเช่นขมับด้านบน หน้าหู ทีนี้วันนี้สิ่งที่ผมจะแก้ไขก็คือ หนึ่ง บริเวณ mid face นะครับฉีด support ไขมันชั้นลึกกับโครงสร้างกระดูกและบริเวณใต้ตา และในส่วนของขมับด้านบน ที่จะทำให้บริเวณรอบดวงตาเนี่ยดู smooth ขึ้น ดูสดชื่นขึ้น และทำให้หน้าดูเรียวขึ้นด้วยครับ ในส่วนของด้านขวาหลังจากแก้ไขไปจะเห็นได้ว่าบริเวณที่คุณเกรซกังวลที่สุดคือบริเวณใต้ตานะครับ รอบดวงตาเนี่ยดูสดชื่นขึ้นอย่างชัดเจนเลยถ้าเทียบกันสองข้าง แล้วก็บริเวณใบหน้าเนี่ยดูริฟขึ้นด้วยนะครับ แล้วที่สำคัญคือส่วนของร่องแก้มเนี่ยยังไม่ได้ฉีดเลยก็ดูบางลงนะฮะ แล้วก็ได้ในเรื่องของใบหน้าเนี่ยดู slim เป็นของแถมด้วยนะครับ
อืม
มาก
ชัด รู้สึกว่ามันแบบมีกรอบชัดขึ้นอย่างเงี้ยครับ ดูโครงหน้าแบบดีขึ้น
พอเราแก้ปัญหาปั๊บ ใต้ตาก็จะดูสดชื่นขึ้น ช่วงของบริเวณขมับหน้าหูดูลิฟต์ขึ้นมาด้วย ร่องแก้มที่ไม่ได้ฉีดได้ดูเต็มขึ้นมานะครับ นอกจากนี้นะครับเราก็มีการฉีดเพิ่มเติมในส่วนของ jawline กับบริเวณคางของคุณเกรซนะครับ ซึ่งทำให้ใบหน้าของเกรซเนี่ยเข้ารูปมากขึ้นนะครับ มีความต่อเนื่องแต่ขมับลงมาถึงบริเวณคาง นะฮะแล้วก็ทำให้ขอบหน้าดูคมชัด ที่สำคัญอีกอันหนึ่งก็คือบริเวณเหนียง เราแก้ไขปัญหาเรื่องของโครงสร้างบริเวณ low face หรือ jawline ให้พุ่งมาข้างหน้าทำให้เกิดการพยุง skin หรือผิวขึ้นมานะทำให้เหนียงดูลดลงด้วยครับ
Jawline คือแบบชัดขึ้นนะครับ แล้วก็ในส่วนของนี้ที่บุ๋มไปเนี่ยมันดูแบบเต็มขึ้น ส่วนตรงข้างๆนี้ก็จะดูแบบแน่นขึ้นดูเป็นแบบ ดูเด็กขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับอยากจะบอกว่า ฟิลเลอร์เหมือนกัน แต่หมอเนี่ยไม่เหมือนกัน คุณหมอที่เชี่ยวชาญจริงๆ กับเรื่องฟิลเลอร์ เราต้องศึกษาข้อมูลดีๆจริง ๆ เหมือนเราเติมเต็มสิ่งที่เราแบบเหมือนขาดแล้วทำให้หน้าเราเปลี่ยนแต่ว่ายังคงหน้าเดิมอยู่
Amarante Clinic จบเรื่องฟิลเลอร์